สวัสดีค่ะ คลิปนี้น้าขวัญจะมาแนะนำเพื่อนๆนะคะสำหรับเพื่อนๆท่านไหนที่เคยเรียนรู้งานซ่อมผ้าจากน้าขวัญนะคะ ที่ดูจากคลิปนะ อันนี้น้าขวัญแนะนำนะคะ ถ้าเรายังทำไม่เก่งยังทำไม่คล่องนะคะ อย่าเพิ่งรีบรับงานนะ ค่อยๆศึกษางานและเรียนรู้ไปก่อนนะคะ อย่างในกรณีผ้าตัวอย่างที่น้าขวัญกำลังซ่อมนี่นะคะ ก็คือลูกค้าไปทำจากที่อื่นมานะน้าขวัญไม่แน่ใจนะคะว่าทำมาจากตรงไหนนะ แต่ว่าผลงานที่ทำออกมาคือลูกค้าใส่ไม่ได้ค่ะทำไม่เรียบร้อยแล้วก็ขอบย่นนะคะ ลูกค้าบอกว่าใส่ไม่ได้ อันนี้น้าขวัญแนะนำนะคะว่าสำหรับเพื่อนๆที่เราควรหัดเย็บให้ชำนาญก่อนนะคะ ถึงรับงานนะ เพราะถ้าเราส่งงานให้ลูกค้าไปแบบนี้นะคะ ก็คือลูกค้าก็จะไม่กลับมาหาเราอีกนะ อันนี้น้าขวัญแนะนำให้นะคะ เดี๋ยวมาดูนะคะว่าพอเวลาน้าขวัญแก้ไขให้ลูกค้าเสร็จเรียบร้อยแล้ว ผลงานจะออกมาเป็นยังไง อย่างในกรณีของกางเกงสองตัวที่ลูกค้าเอามาให้น้าขวัญซ่อมเพิ่มเติมน้าขวัญจะอธิบายลูกค้าก่อนนะคะว่าเราจะแก้ไขให้ได้แค่พอประมาณนะคะ เพราะว่าเนื้อผ้ามีการชำรุดมาแล้วพอเราแก้ไขเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะออกมาได้ประมาณนี้นะคะ ขอบก็จะมีความเรียบร้อยมากขึ้นนะ ตะเข็บด้านในแล้วก็ตัดแต่งให้ลูกค้าให้ออกมาสวยงามนะคะ ก็จะได้ลักษณะนี้นะ อันนี้น้าขวัญมาแนะนำสำหรับเพื่อนๆมือใหม่ที่เป็นช่างซ่อมผ้านะคะ ว่าเวลาก่อนที่เราจะรับงานเราจะต้องมั่นใจก่อนนะคะ ว่าเราทำได้นะ อันนี้นะคะ พอเวลาเราแก้ไขเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะได้พอประมาณลักษณะนี้นะ คลิปนี้น้าขวัญสวัสดีค่ะ